สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้สีหน้าคือ อิ่มเอมเปรมปีแต่เป็นยังไงมา
หน่วยนอนหัวกระตื้น
โว้ยว่าอยู่ <laughs> บ่แม่นนอนตั้งแต่กินข้าวง่ายออกคุณบ่ครับ
ถ้าพูดเนี่ย ตารางรถมาก
เออ ก็เลยล้างรถมาตี เอาโอ้ตอนนี้กกโพกะ ใบเต็มแล้วเนาะ
ลม ลมลื่นแล้ว
โอ้ยลมลื่นแล้วบาดนี้
เบิ่งมาโพบยังครับขี้ดินอยู่
ครับ ไอ้ว่านอนเว้นใต้ห่มโพนี่เหมาะขนาด
โอ้ยเหมาะเนี่ยครับนานเนี่ย
ครับ เย็นสบายอีหลีมันว่าแตะยางเขามา ว้า จังว่าผมว่า งวดนี้ปู่ย่าสิมาเบิ่งมาแง่งลูกหลานเนี่ยบ่ซั่นนี่บ่เรื่อง
สิบ่มาอยู่บ่ ฟังเบิ่งอยู่
ครับ แต่ว่า ตั้งแต่ต้นงวดมาจนถึงตอนนี้ครับนี่ครั้งที่สองนี่ที่ผมเข้ามา
อืม
ปกติมีแต่ดูดโมอย่างเดียว
เออ
<laughs> อยู่ไก่เด้ไปทางไก่
เอาดีๆเด้อปู่เอ้ยสถานที่พร้อมเลยเด้บาดนี้
ครับคลิปแรกนี่ตอนนั้นคือได้เลขสูตรของเรื่องไป
น่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นใจบุญบุญพารวยทั้งเส้นหน่อยนะครับ
แม่น
ค่ะ
เขามา
ที่ครับเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นสัมภาษณ์กันส่งให้กัน
ค่ะว่าก็มีสุขบ่อยู่เนาะ
ครับเพิ่นมีโชคว่าอยู่บัดนี้ ยังบ่ทันได้ฮู้เลยที่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี่ตั้งแต่ต้นงวดถึงมื้อนี้มื้อวันที่16แล้วมื้ออื่นเลขออกนี่เพราะเรื่องฝันหยังแน่สิ
โอ้ยมันฝัน หลายฝันเนาะจนลืม
<laughs> ถามใจบุญใจบุญก็บอกว่าบ่ฮู้ว่าซั่นอ้าวเฮ็ดจังไดบาดนี้พุ่น
ฝันเที่ย
ฮะ
นี่ก็ลืมแต่ดิ
นั่นกับ ย่างไปหน้าเต่าแม่พูน
ได้ไกลหน่อยอันที่บ่เรื่องฝัน
ไปใกล้ ลงอยู่ในน้ำมืดผู้ตัว ไปจับขึ้นมาแล้วก็ไปรักไส้กุ้งกับป่าพร้อม
ไปลักไส้กุ้ง กับไส้ป่า
ป่ากับกุ้งอยู่ร่วมกัน
อยู่ในไส้
กุ้งอันเขาใส่ไว้อ่ะ
อยู่ในอันรอบคือรอบนี้รอบที่นะ
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นไส้เหรอเนาะไส้
รอบนะ
รอบเอา
อันเพิ่น
รอบที่
ครับ
อันนี้ฮอดกุ้งฮอดปลาบ่คะ
มีฮอดกุ้งฮอดป่าอยู่ใน
เจ้าของเพิ่นไม่เห็นบ่ครับบัดนี้
เห็นกระเทกเอาแล้วก็บอกเขากับพี่น้องกัน
โอ้
<laughs> รักของพี่น้องอยู่นี่เห็นกุ้งขึ้นมาว่ากูคืออยากปนเนี่ยได้เทกเอา
<laughs> ครับ รอบนั้นได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา
ในทั้งป่าทั้งไก่ไก่ก็อยู่ในน้ำไก่เอาของนั่นน่ะ ลงไปนอนในน้ำมืดไม่ไก่
โอ้คือสิบอกให้ผมงึดแท้บัดนี้ไก่ลงนอนน้ำบ่แม่นเป็ดไหมครับ
ก็ยังว่าตัว ก็ยังว่า
บุ๋ย
บัดนี้ก็จับขึ้นมาเหมือน
ครับ
หน้าเพิ่น ไปตีไก่น้อยตาย3 ตัว
แน่
ศูนย์ให้เล่าว่าสัน ว่าไปตีไก่น้อยยังไงเอาขึ้นจากน้ำมาว่าสันหลังจากนั้นก็แล้วไป บัดนี้มือรุ่นมากก็ฝันไปหน้าของเก่าอีก
ครับ
ลงไปที่ไปเก็บเห็ดกับยายน่ะน่าตายแล้วเอาส่วนไปเก็บเห็ด ก็ไปพายตาไปก็บ่ได้เก็บเห็ดหรอก
ครับ
ก็ขึ้นมา กับเราขึ้นมาเมื่อเห็นพระนารายณ์อันงามๆน่ะพระงามๆ อยู่เทิงกกไม้พุ่น
อยู่ทางกกโพธิ์นี่บ่ครับ
บ่อยู่กกจิกอยู่หน้าเขาแม่พุ่น
อ๋อ อยู่ต้นจิกอยู่นะ พระหน้าได้
เออ
โอ
อันว่างามๆน่ะ
้ ครับ
พระงามๆก็เลย หอขึ้นไปกอดเอาเพิ่นกอดเอาพระนารายณ์เป็นท้องหมดเด้ท้องหมดตัวน่ะ เดียบยุบยุบยุบ
พระหน้าไร่ พระหน้าไร่ดิผมบ่แปลกใจไหมดิผมแปลกใจที่พอเรื่องหอขึ้นไปเอานี่นะเดี๋ยวนี้
หอขึ้นไปกอดเพิ่น
หอหาหอหก
ก็เลยอธิษฐานว่า
ฮะ
หอหกเด้อ
ปู่เอ้ยว่าสนอกว่า ถ้าผมสิได้เป็นของผมน่ะให้เอาลงมาง่ายๆว่าซั่น
ครับ
จักเอาหยังไปขีดบุงมองเพิ่นเหยียบไว้
นี่หน่อยที่สิคนเดียวฝันเห็นพนา
ครับ
แก๊ดแก๊ดหนึง
ไร่เนาะ
ขาดปดออกแล้วก็หอบเพิ่นลงมาโน่น
พระหน้าไร่ท่องคำ
อืม
ทองคำเมื่อตัว
บู๊ย
หอบลงมาเมื่อตัว
ค่ะ
นั่นเป็นฟันที่สอง
ฝันที่สอง
อันนี้ฝันจ้ะ
ฝันที่สามไปหน้าท้องเก่าอีก ฝันไปก็ไปอัน
รู้รถเส้นหน่อยบ่มันฝันเดียวกันบ่
บ่อันนั่นอีก
โอ้อันนี้ก็ฝันที่สี่
ฝันที่สามนี่ก็ฝันไปหน้าท้องเก่าอีก
ครับ
ไปมันซุ่มตายแล้วก็มีซุ่มบ่ตายก็มี เอาปืนแก๊ปนี่สิไปหายิงอีหยังบุ
ครับ
กองปืนไว้โจ้โก้อยู่กองไว้
อืม
ฝนผันคือจังฝนตกดินพร้อม
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่จะเรื่องว่าปืนแก๊ปเนาะ
ครับ
ปืนแก๊ป
อืม
นั่นล่ะมันฝันหลายฝันเตี้ย ซีนี่ก็ฝันเห็นรถเตี้ยหน่อย
ครับเจซีเห็นรถเส้นหน่อยเนาะ
เขายกป้ายให้เบิ่ง 3790แม่นบ่
เก้า แม่นค่ะ
3790ป้ายทะเบียนรถเส้นหน่อยเขายกป้ายให้เบิ่งเลย
3790 ยกป้ายให้เบิ่งไปเฮียนเฒ่าแม่นี่
อืม ครับ
ไปเฮียนเฒ่าแม่บ้านนึกที่
อืม
ครับ
63/19ไปฮอดตางเฮียนเฒ่าแม่เขาเป็นยกป้ายรถเตี้ยหน่อยให้เบิ่ง
ครับ
3790มื้อแรก คือนู่น
อืม
มายกให้เห็นอีก
สองขึ้นติดเลย
เรียกตัวเก่า
ทะเบียนรถเส้นหน่อยเนี่ย ยกช่อให้เบิ่งสองคืนซ้อน
สองขึ้นสอน
บุย ป้าโธ่ ป้าดงเฮงกับฝันได้ขี่รถคันนี้3790เนี่ย
บัดนี้
เมื่อคืนก็ฝันดิ
ฮะ อืม
บัดนี้
เมื่อคืนก็ฝัน
มาฝันเมื่อคืนว่านนี่บ่แม่นเมื่อคืนว่านนี่ฝันอยู่กองสลากไปจักกับปูหรือกับยากับไผบุ
ครับ
มีผู้พาไปเขาเลี้ยงเรียกอยู่
ไปกองสลาก
แม่น
เมื่อคืนนี่ล่าสุดบ่พ่อ
บ่ขึ้นบ้าน
เอาขึ้นมา
ขึ้นบ้าน
เขาเลี้ยงเรียกไว้ว่านี่นะเรียกซุ่มสิออก
นั่น
แน่
มีหยังเนี่ยหรอว่าสันหรอก
คือแล้วบัด
นั่นนั่นนั่น
เขาเขียนไว้92
แน่เอาบัดนี้
นั่น
79
นั่น
09 59
โอ้ยจำได้ฮะ
อุ้ย
03
อุ้ย
32
อุ้ย
6 ตัว เลี้ยงไว้นี่นะเขาสิเอาเรียกชุดนี่เราไปออกว่าซั่น
เลขหกคู่
เรียก 6คู่
แล้วก็อีหยังอีกอ่ะ09แล้วกันยังกับพ่อ
โอ้ย
32
มันลืมนี่
บ่
32
92
92 79 09แล้วก็32
บ่มี32ดิ
มี
โอ้มีอยู่อ่ะ
นี่30บ่บัด
0
03 03 กับ 30
0 3
อีกอันนึงยังบัดนี้ อิหยังหึ
59
เออหาเก้าครบบัด
59 โอ้ยหกหาง
โอ้ยคือจังจำได้หึ
หกหาง จัก บัก เขามาสอนที่นี่ลืม <laughs> ใจแน่นโตมากสอนกันลืม
ให้ว่า
เขาเลี้ยงไว้ว่าสิเตรียมออก
ไป ครับ ไปเห็นอยู่กองสลาก ไปบ่แน่ใจว่าไปกับปู่กับย่าเนาะ
เฮ็ดไปก็ไป
แต่ว่าเขาเอาเลขชุดนี้มาเรียงไว้
เลี้ยงไว้ เฮ็ดหยังเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังเตรียมสิออกงวด
ให้ว่า
โอ
ครับ
นี้ล่ะ
้เตรียมสิออก
ว่าซั่น
เขา
อันเลี้ยง เอาอันเลี้ยงไว้นี่สิออกตัวใดว่าซั่นบอกเขาว่า
แม่นสิเอาชุดไหนไปออกเขากำลังเถียงกันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่คู่ไปคู่มันอยู่
คู่ให้คู่มันจังซี่ล่ะ เลขที่เอาเตรียมออกงวดนี้ว่าซั่นเขาว่า สิเตรียมออกงวดนี้เลข6ตัวนี่ ว่าซั่นบัดเมื่อคืนมาฝันซ้ำอีกไปมองเก้าอีก้
คือเว้าให้ นั่นโอ นั่นมองไหนครับบัดนี้
เมื่อคืน มองมึกมองนี่ล่ะนี่
กองสลากนี่
แม่น
โอ้เขาเลือกได้ไหมบัดนี้เขาตัดสินใจแล้วยังนั่น
เรียกได้แล้ว
นั่น
เน้นตัวใดเนาะบาท
เน้นเลยเขาเรียกให้แล้วบัดนี้
เขาเรียกให้แล้ว
เมื่อคืนนี่ดิ
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ที่เขาเลือกให้
แต่พ่อโทรเอิ้นเฮาด่วนล่ะแหม
ตื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นเขียนมันสิลืม
เฝ้าเขียนไว้เลย
<laughs> ตีสองอ่ะ ตื่นขึ้นมาตี
42
ตีสอง
สอง
โอ้ตีสอง
ตีสอง
ตีสองฟ้าวลุกขึ้นมาเลยพ่อเลี้ยง
ย่านเขียนย่าน
เอาใส่ละ
ย่านลืมไหม
เอาย่านเริ่มมาสั่นนิ่มตัวใดค่ะนิ่มตัวใด
เอาชุดใหม่ชุดเก่าเบิ่งน้ำหน่อยเด้อ โอ
โอ้ว่าสัน้
เห็น6ตัวบ่ครับเรื่อง
เห็น6ตัวเนี่ยเลย
เลขที่จะออกรางวัลที่1 6ตัวเห็นบ่
มันสิเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่ไหนบ่ทราบ
แต่ว่ามี6ตัว
มี6ตัว
นั่นโอ้ย
มีหกคู่
ตัวที่แรกเขาสิเอา
6 ตัวดิ 6ตัว
โตบ่
ตัวที่แรกนี่สูตรมาเขาสิเตรียมออกเลข ชุดนี้ล่ะว่าสัน
อืม
สูตรมาปั๊บ ก็คือ792
นั่น
792หก
โอ
792
ตัวเนาะ
้ย
ป้า
อืม
ชุดแรกมา 792
เออ
เด็กเป็นจังได
สูตรมาปั๊บ792นี่เด้อว่าสัน สูตรหลัง
มันดี
ต่อกันมาทั้งพื้นบ่แม่นอันต่อมา
ต่อมา
วักไว้เล็กน้อย
วักไว้จักหน่อยเป็นวัก
วักเว้นวัก
แม่นวัก509
เบ้
ก็ยังว่าโทรไปให้ลูกซื้อให้มันบ่ได้ซื้ออัน792509มันบ่มี
ย
สิหาลอตเตอรี่
6ใบ6ตัว
6ตัวนี่สิเอาลอตเตอรี่
แม่น โน่นได้
อืม
ฟันดีครับ
ใช้เลขชุดเก่าเดี๋ยวไป ชุดเก่าตั้งแต่แรกๆ
สามตอนสี่ตอนแล้วนะ
แต่มันขึ้นฝัน
นี่ เลขซ้ำกับชุดเก่าปะ
เอาก็มันก็มีหมดตัวก็
ก็มี 09
เห็นปะ
090นั่นก็มีหมดแน่นอน
09
แต่ฟันในล่างให้เลยงวดนี่ ตัวเดียว
นั่น
ตัวใดเนาะมัน
มันฟันให้แล้ววันเลขล่างตัว
ปั้นกัน
ล่าง
เดียวพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ตัวเดียว คือ
โอ้เลย
0330ตัวเดียวเลยหาซื้อได้ซื้อเอา
อืม
เลขล่าง
หาได้หาเอาบาดนี้
อันนี้เอา
ปั้นตัวเดียวเด้อ
แต่เลขมันมาศูนย์อยู่แล้วงวด
มา
รูดศูนย์หมด
อืม
หลังจากกัน0330ก็ซื้อ04 06 07ไว้นะเลข
03 นี่เยอะแบบนี้ อืม
เลขมันมาศูนย์อยู่ เอางวด
57
ให้ว่าซื้อเลขบ่ติดศูนย์นี่บ่ได้เงิน
บ่ได้ บ่ได้เงิน
นะครับผู้ใดมีลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าก็ดึงออกมาเบิ่งนะครับเด้อ
แม่น
นี่เด้อ
ถ้าเกิดลอตเตอรี่บ่มีศูนย์เนี่ย ฟ้าวแพ็คใส่ซองส่งมาให้คนมีโชคครับ
หน้านี้
อืม
อันใดบ่มีศูนย์
อืม
หน้าสุดท้าย
เอารถ
<laughs> เพราะว่ามีศูนย์นี่คือบ่ได้เงิน
โอ้นี่นี่
เนี่ย
เลขล่างนี่คิดว่าศูนย์นี่
แม่นตัวเดียว
ศูนย์ออกก่อนโลดเลขล่างแก๊กมันสิเป็นศูนย์หยัง
เอาโชว์แต่ละชุดแต่ละ
อัน
แต่มั่นใจ
ชุดบาท
นี้ล่าสุดแล้วก็มาหน้าสุดท้ายเลยอันนี้สรุปให้แล้ว
คือ 03 เลข
อันนี้สรุปล่าสุดแล้วก็ไปหน้าสุดท้ายเนาะ
หน้าสุดท้ายจ้ะ
ครับเพื่อเรื่องโชว์ให้จักหน่อย
ชุดใหม่เหมือน
ชุดเก่าก่อนครับชุดล่าสุดก่อนอันนี้
มาสุดเก่ากัน
ชุดเก่าเด้
ก่อน
มันหลายๆอยู่ตัวมาร่วมกัน
อนี่ค่ะ
มันก็มี09คือเก่านี่
ค่ะ
ครับ
นี่ 09
อันนี้คือ
ร่วมกันเนาะ
03คือเก่า
ชุดเก่า
สุดเก่า เลขมันมื้อนี้ตัวเก่า
เอานิ่งๆจักหน่อยได้เด้อครับอันนี้เด้อพอเรื่อง
อืม
นี่นะ
เอามานี่ใจบุญอธิบายแหม่
คนมีโชคมันจำบ่ได้นะ
<laughs> ผู้ติดตามนะ
ถ้าฟันในของจำ
บ่ฟันเจ้าของจำอะไรกันบ่
มันเป็นคนมีโชคนี่สิจำได้เบิด
โอ้ย
อืม ทุก
ครับ
ทุกฝันวันนี้เนาะ
ตั้งแต่ฝันที่แรก
อืม
เนาะเรื่องตีออกมากันบอก603บ่ครับ
แม่น
ฝันแรกเลย ไก่น้อย3ตัว
แม่น
บาดนี้ได้ เนี่ยคือว่าได้ทั้งป่าได้ทั้งเก่าเอ้ยได้ทั้งป่าได้ทั้งกุ้ง
เลยดิก็งงก็งงกันว่าเราตี603
เอากุ้งนี่กัน09มื้อนี้นะ
โอ
กันนี่เล้ยกัน79มื้อนี้ก็มีหมดตัว
ครับ ก็คือฝันแรกนี่ไก่น้อยอยู่ไปลักป่าเขาดิ ในไส้นั่นมีป่าแล้วก็มีกุ้ง
ไปเห็นไก่เจ้าของโอ้
แล้วก็ไก่น้อย3ตัวเอาขึ้นมาแต่ในน้ำ
กูคือว่าเอาไก่ขึ้นมาบ้านเหมือดปล่อยไว้มันคือว่าขึ้นนอนทึงพ้นคือไปนอนในน้ำ
ครับ ครับ
ทึงแม่ทึงลูกก็ไปเลยไปจับขึ้นมา
ครับ
จับในเมื่อทุกตัวน่ะเอาขึ้นมา
อืม
ไก่น้อย3ตัวหนึ่งบ่
ครับ
อันใหญ่เติบน่ะ
ครับ
เอามาปวงไว้ขั้นแท้หน้าเพิ่นมาตีมันตายวันนี้
ครับ
เลยสูญให้หน้าไปตีมันเฮ็ดหยังว่าซั่น
ตาย3ตัว
ตายทั้ง3ตัว
นี่ที่มาของ03เราไว้คิดว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
บ้านนี้อันที่สองคือที่อุ้มเอาพระนารายณ์ทองคำเลยครับบ้านนี้
ก็ไปขั้นแท้ขั้นเก่าน่ะย่างลูกไปขั้นเก่าน่ะ
ครับ
ไปหน้าเจ้าของน่ะ
ไม่ใช่ห้ามเก่า
ครับ
ไปกับว่าสิไปเก็บเห็ดเลยบ่เก็บเห็ดก็ไม่เห็นเพิ่นก็เลยขึ้นไปเอาเพิ่นลงมา
เอาก็คือฝันก็มีหลายฝันเนาะในส่วนของปืนกงปืนแก๊ปอันนี้ก็คือบ่ตีดอกเนาะ
แม่น บ่ตีมันน่ะ
บ่ได้เอามาเกี่ยว ส่วนฝันซ้ำสองคืนนี่มันน่าสนใจตรงที่ว่าเขามายกป้ายทะเบียนรถเส้นหน่อย
เออ
3790เนี่ย
สองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนก็เลยต้องเขียนไว้ให้เบิ่ง
เออ เออ
นะครับ
แล้วก็บ่แม่นธรรมดาเด้ว่ารถเจียนน้อยไปเสียนอันรถ สวนรถแจศพคันแรกพร้อมคันแรกมันสิออกเลยเด้
อื
รถสวน
ม
อ่า
เพิ่นยังจำได้อยู่เนาะ
ครับ แล้วเลข15นี่คือเลขจุดธูปได้
จุดธูปอยู่นี่แหละ
ออกเล่าออกน้อยไปแน่ไปครับ
ออกเล่าแล้ว
ออกแล้วออก16 61
เป็นเลขถูกขอเล่ามื้อนั่นล่ะ จ้ะ
บ่เอาละ15 นี่สิเอาอยู่ก็แล้วแต่
ครับ บ่ให้มันมีอยู่ในหันล่ะครับบ่เป็นหยังแล้วก็บ้านเลขที่คุณยายที่ไปหั่นบ่ครับ
เอาอยู่ในนี้ละ
63
63หมู่1หมู่19บ่
แม่น
อ๋อเอาอันนี้ก็คือก่อนหน้านั้นเนาะครับเนาะก่อนหน้านั้น
ก็ไปฮอดเฮียนยายหั่นน่ะเขาก็เลยยกทะเบียนป้ายรถเทียนน้อยให้เบิ่ง
ครับ อันนี้คือล่าสุดก่อนหน้านั้นบ้านนี้มือขึ้นบ้านกับมือขึ้นนี่ครับหน้าสุดท้ายครับพอเรื่องบ้านนี้
ยังสดกว่าเก่า
อยู่ไสล่ะ
ใช่ค่ะ
หน้าสุดท้ายเลยครับ
อัน
ไปกองสลากนี่บัดนี้
ที่ไปกองสลากบ้านนี้
แม่น
โอ้ยบัดนี้แฮ่งเข้มข้นก็เก่า
ไปฮอดหก
ครับ
เด้อบาดนี้
ตู้เนาะ
พูดนะ
เข้มข้นก็เก่าเข้าไปอีกบัดนี้ไปกองสลากเอา
ค่ะ
เขาเลี้ยงเลขไว้แล้วขึ้นแรกไปเบิ่งว่าเขาเลี้ยงไว้มีอยู่ 6คู่
เลี้ยงไว้ มีอยู่6คู่
ครับ92 79 09 32 03และ59
1 2 3 4 5 6นี่บ่
ครับ
ค่ะ
ถือต้อง
แมน อันนี้ขึ้นแรกเขาเลี้ยงไว้ซื่อๆพ่อไปขึ้น2บาทนี่
เลี้ยงไว้ คืนนี้เขาเถียงกันอยู่
ครับ
โซกันที่เอาตัวไหนออกจับสูตรหน้าสูตรหลัง
ครับ
แต่ตามเห็นเขาสูตรอยู่เขาสิสูตรตัวนี้กับตัวนี้ หลายที่แรก
สูตรไปสูตรมาอยู่บ่ครับ
สูตรสิจับหน้าจับหลังใส่กัน
ไม่ สูตรอีกก็คือเลื่อนนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะครับเนาะ
เลื่อนไปเลื่อนมาน่ะ
อันนี้คือภาษาไทยเอาเสียงเข้าไปในเสียเฮ็ดหยังบัด
เอียงเหรอ
เอาครับ สรุปแล้วตัวที่เขาเลือกมามี2อันก็คือ792 509
แม่น
แต่ว่าที่เขาออกมานี่มันบ่มีขีดแม่นบ่ครับเอาเรื่องคือเขาเลื่อนตัวเลขมาเนาะ
เขาเรียนมามันมีขีดแต่มันก็ยุ่งที่ละ
เขาเว้นวรรคกันไว้ซื่อๆ ครับ
ก็ยุ่งที่
เว้นวรรคกันไว้เนาะ
แต่อาจสิเป็น ลอตเตอรี่ไปซื้อลอตเตอรี่อาจสิเป็นเลข3ตัวเลขหน้าเลขหลังเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขาออกมามันบ่แม่นสูตรมาพร้อมกัน
ครับ
สูตรมาเสียเสียละเสียแต่ออกมาเฮี้ยงกันไว้จังซี่
ครับ
จักมันสิเป็นเลขหยัง
นี่ก็คือฝันล่าสุดของเมื่อคืน
ฝันล่าสุดเมื่อคืน
ครับเขาเลื่อนเขาเอาตัวเลข792กับ509ออกมาที่เขาเลือกมา
ออกมาตั้งไว้ว่านี่แหละเขาสิเตรียมสิออกว่าจังซี่
ครับ ครับ เอาตัวนี้ละออกว่าเถอะ
แม่น จักแม่นสีเลขหน้าเลข ท้าย3ตัวหน้า3ตัวหลังก็บ่รู้
ครับตอนนี้เขาบ่ฮู้เนาะ
เพราะว่าเขาก็จับขึ้นมาจังซี่เลขเนี่ย
หรือจะเปลี่ยน3ตัวท้ายรางวัลที่1กับบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันหรือสิเป็นเลขล่างในนี่ก็บ่รู้คือกัน
ครับ
หรือสิเป็น6ตัวตรงก็บ่รู้คือกัน
ครับ
เพราะว่าก็ตามฝันเนาะ
ครับ
เอากีตาร์ไปเฮ็ดกล้อง
เอา บาทนี่เด็ดสุดเลยบาทนี้
เอามันไปเอามันไป
เด็ดสุดเลยคือเลข ท้าย2ตัวเลขล่าง
เนี่ย
พอเรื่องฟัน03
0330
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ย
0330เม็ดเดียวเลยคือล่าง
เม็ดเดียวล่าง
เพื่อลาง
แต่ก็ให้บวกไว้ในจังน้อยบวก
ก็คือฟัน 0330
<laughs> กันเตียว กันเตียว
กันไว้แน่เนาะ
เนาะพ่อเนาะ
กันไว้เนี่ย
บางเรื่องมันใจร้ายมันจะไอ้ไงลังตึมดิเอาก็แข้งแต่หันกระดาษอะไร
โอ้ย ใส่ที่เตียงเลยตัว เอา
เอา ก็ให้ว่าถือว่ามีความชัดเจนแล้วนะครับว่า03เป็นตัวที่เรื่องเน้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเด้
แม่น
ครับเน้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ต่องวดเลย ค่ะ
มันเน้นตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะ
ครับ
603
บัดนี้พอเรื่องครับเลข3ตัวนี่ พอเรื่องเน้นตัวไหนครับ3ตัว มีตัวเน้นมา3ตัว
สามตัวบ่
ครับเลข3ตัวสิเน้นตัวไหน
สามตัวระวัง แต่ก็มักอยู่ที่6อัน03นะ
ที่เน้นตั้งแต่ต่องวดน่ะบ่คะพ่อ
แต่เล่นแต่งวดแต่คิดว่ามันสิออกไปเป็นล่างแล้วเดี๋ยวนี้นะคิดว่าเพราะว่าสองตัวนี้มากแล้ว
สองตัวนี้มาแล้วมา
แม่น
มาแล้ว
นี่
ครับ
แต่กระซับเอาเด้อนี่พี่น้อง นี่ ทางเทียก็อาจตัวนี้สิเป็นท้ายตัวนี้ก็สิเป็นท้ายเพราะว่าเขาสูตรมามัน
ครับ
นั่น FC เฮากันได้
ลองไปคิด
ตูดตูดตูดมากสิบ่
ว่าเขาสิยับเขียนว่าสิเอาตัวใดออกข้างหน้าก้อนตัวใดออกข้างหลังก้อนสินะซับกันอยู่
ครับ
ขึ้นแรกเขาซับซุ่ม6ตัวนี่
อืม
ครับสลับไปสลับกันหน้าอยู่หันละเขาเรียกว่าตั้งเลี่ยงๆกันไว้
เขาซับกันอยู่ แม่น
นะครับพื้นที่สองมากก็ยังค่อยเลือกได้แล้วก็เอา
เว้ากันจูเจ ขึ้นที่สองมาได้นี่มันขึ้น
นั่นแหละ
จังมาเหนียว ตื่นขึ้นเถอะตื่นเอาคือกูฝันรถเตี้ยหน่อยเถอะเนาะ09นี่ว่า
ครับเอาบ่เป็นหยังครับแต่ก่อนเน้น603ไว้แต่ตอนนี้เพราะเรื่องคิดว่า03จะลงล่าง
509
ส่วนเลข3ตัวนี่ ก็สองหางนี่แหละเนาะ
งานสองหาง
ครับสองหางนี่แหละครับมักตัวใดก็เลือกจับเอาโลด นะครับเพราะเรื่องกะ เว้าสู่ฟังอย่างละเอียดแล้วในส่วนความฝัน
ถ้าสิมาตีแล้วเรียกสองอันนี้ก็อยู่ในชุดอัน เอาปล่อยที่แรกคือ มี09อัน79 อีหยัง
ครับ
อยู่ในนี่เบิด
นั่นนี่อยู่ในนี่หมด
ครับ
นักสติเสียเดียวอยู่ในนี่หมด เรียกนะ
เอาอันนี้ก็ในส่วนของเลขความฝันนะครับทุกตัวอยู่ในนี้หมดแล้ว
แต่ที่ว่าความฝันให้ฟังให้ FC ไปเตียวเด้ออันนึงอีก
เนี่ย
เอา
มื้อคืนนี่คนมาบอกอยู่นี่มื้อเช้านี่
เอา
น่ะ
ฝันว่าอันยายบุญมีตาย บุญมีแม่ ยายขัน
ฝันว่าใช่มันมีเดี๋ยวผู้ใดมาบอก
มีคนมาบอกอยู่ว่ายายบุญมีตายเผาเพิ่นไปเผาตึงเฮียนเล่าเฮียนบ้านเลขที่ 3บ้านเลขที่เล่า3เผาเล่าขึ้นไปเผาตึงเฮียนเล่าเลย
โอ้ย 20
ในฝันมีคนมาบอกว่ายายบุญมีตาย
เออ
นี่
ซึ่งยายบุญมีนี่ ยายบุญมีนี่เป็นผู้ใดก่อน
แม่ยายขันเนี่ย
เป็นแม่ยายขัน
อ๋อ
บัดนี้เอาไปเผาตึงเฮียนเล่าเฮียนหลังอยู่
ครับ
บ้านเลขที่3นี่เฮียนหลังเลย
ครับเอาไปเผาอยู่บ้านเลขที่3
อืม
ก็ยังว่าบอกแกไป0330ทึนเอารถไว้สนดอก
แต่ตัวเน้นคือเก่าตัวครับนี่เนาะ
เท่านั้น
แต่ว่าอย่าลืม04นำ
ครับ คนตายเป็นผู้หญิง
0440 คนตายได้ไม่ยิ่งนี่
ครับ
เผาขาซี่ข้างทางขึ้นฟ้าคุณว่าซั่น้
โอ ย
อืมตายคักแท้ติ
เห็นคักๆเลยตี
ตามปกติเราปัจจุบันนี่เพิ่นตายไปบัด
บ่ได้เอาก็ยันมีแล้วก็หาของขายอยู่นี่
อายุเท่าใด
อายุเพิ่นเท่า
อายุ
ล่ะค่ะ
ไหร่บาด
เพิ่นบาดนี้
เราเกิน500
500กับ 60
แต่อย่าลืม050 500นะ
โอ้
ออกมาหาตัว
ออกคักออกแน่แหละบาด
แล้วเกิดพ.ศ.
ไปบุญดี แล่นอ้อมกกโพจักหารอบ
เนาะ
2565
ฟังเอาเด้อปู
มันออก
ปี
เอ้ยมันออก50นี่
หาศูนย์
2566
65ย่าง 66
สิได้มาฟ้อนพร้อม
เออย่าง 66นี่
ป้อนอ้อมแล่นอ้อม
6566
ครับ
ฟังเอาเด้อปู
อายุ
500กับ0550ก็ซื้อเอา
กันได้เป็น
ครับ
เผาอยู่เทิงเฮียนวันที่3พร้อม
นั่นปานนี้
นั่นเด้ 5665ก็ได้
ฝันดี
ก็นี่แหละก็อยู่นี่แหละ
ครับเก้าตีลังกาทำตัวกลายเป็นหกทำตัว
เออ
<laughs> เอาโอเคครับผมแต่ที่ว่าชัดเจนในทุกรายละเอียดครับผม
ค่ะ
โอ้ยข้อเสียนี่คือมาบังเลขแท้
หน่วยมันเป็นเลย
ได้บ่อยากให้เอาก็เนาะอันนั้นเนาะ
ครับ
29มันสิออกตัวมาบวกไว้
ครับเอา
อ๋อ
92
เท่านั้นตัวมานี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่หยังสิถามอีกบ่ครับใจบุญนี่ยังถามบ่
บ่มีค่ะ
ครับบ่มีก็สิรบกวนผู้เรื่องซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณผู้เรื่องหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ